โยมชาติหวังพึ่งคนอื่นฝากให้คนอื่นปฏิบัติธรรมแทนเราพ้นทุกข์แทนเราได้ไหมครับเพราะส่วนใหญ่หวังพึ่งแต่คนอื่นไม่หวังพึ่งมันก็บ่ได้แล้ว <laughs> เหมือนครูบาตอบไปเมื่อกี้เนี่ย นะ ไม่มีใครจะมาทุกข์ แทนหัวใจเราได้ ไม่มีใครจะมาสุขแทนหัวใจเราได้ นะ สุขเราก็สุขเองทุกข์เราก็ทุกข์เองพ้นทุกข์เราก็ต้องพ้นเอง นะ เพราะว่าหัวใจดวงนี้มัน มีเราคนเดียวที่เสวยผลของมันนะ ต่อให้จะจ้าง เป็นร้อยล้านพันล้านก็ไม่มีใครเอาทุกข์ออกจากใจเราได้ นะงานนี้ต้องทำเอง แล้วก็ไม่ใช้เงินด้วยนะ ใช้ใจล้วนๆเลยนะ มันเลยสามารถทำได้ทุกคนไง ถ้าสิ่งไหนต้องใช้เงินมากบางทีเศรษฐีเท่านั้นทำได้นะ แต่ทำไมการปฏิบัติธรรมถึงทำได้ทุกคนเพราะมันใช้ใจทำ มันเลยทำได้ทุกคน นะ แล้วผลก็เกิดได้ทุกคนเสมอกันหมด เศรษฐีปฏิบัติธรรมคนจนปฏิบัติธรรม ถ้าถึงธรรมแล้วเป็นอันเดียวกันหมดเสมอกันหมดอันนี้ไม่มีเศรษฐีไม่มียากจนนะในใจ นะ ได้สมบัติอันเดียวกันหมดเลย นี่จึงเป็นของ น่าสนใจมาก นะเพราะว่าเทียบเท่ากันนะเศรษฐีกับยาจกเมื่อบรรลุธรรมแล้วเทียบเท่ากันนะ ทำในใจเทียบเท่ากัน แต่ข้างนอกเนี่ยมัน เหลื่อมล้ำกันแน่นอนนะเหลื่อมล้ำกันแน่นอน แล้วการเข้าใจธรรมเนี่ยมันเป็นยอดกว่าสมบัติในโลก นะ มันเทียบกันไม่ได้เลยนะท่านจึงว่าความเป็นพระโสดาบันเนี่ยเรียกว่า คุณสมบัติของพระโสดาบันเนี่ยมากกว่า มหาเศรษฐีในโลกนี้ นะตั้ง16ส่วน นะถ้าเอาสมบัติมากองไว้16กอง มหาเศรษฐีของโลกเนี่ย นะเทียบไม่ได้เท่ากองเดียวนะ มีอยู่16กองเนี่ย นะความประเสริฐของพระโสดาบัน นะ สมบัติ16กองเศรษฐีเนี่ยไม่ได้เสี้ยวถึงกองเดียวเลยนะ ความเป็นพระโสดาบันนั้นเลิศ15กองเกือบ16กองอ่ะ เศรษฐีไม่ได้เสี้ยวแม้แต่กองเดียวเลย คุณธรรมที่เกิดภายในมันจึงเลิศเลยเพราะว่ามันสามารถดับทุกข์ได้ไง ความเป็นเศรษฐีมันดับทุกข์ไม่ได้มันดับอารมณ์ไม่ได้มันอยู่เหนืออารมณ์ไม่ได้ ยังทุกข์อยู่กับลูกกับเมียกับบุตรกับหลานกับบ้านกับช่องกับหน้าที่การงานแต่ความเป็นพระโสดาบันมันคลายออกจากทุกข์เป็น มันทิ้งทุกข์เป็นมันทิ้งอารมณ์เป็น มันเลยสบาย